สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอนวันนี้จะมารีวิวตัวยืนที่จริงใจ ผู้ที่มีสถานะเสียเลือด แล้วก็มีสถานะ Steel Body ชื่อของเขาก็คือมิคาเอล่า ปั้นแบบ สี่ ดาว มาดูกันว่าจะโหดขนาดไหน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป หนึ่ง ล้าน sub ด้วยนะจ้า ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอาเห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย ยี่สิบสี่ Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ็ควันพันแมนเราก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming เนี่ยแน่นอนวันนี้ก็อยู่ช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม yggdrachronicle เนี่ยแน่นอนหลังจากที่ทุกคนได้รับชม intro ไปเนี่ยวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครตัวยืนนะครับหรือว่าตัวแท้งที่จริงใจอย่างมิคาเอล่าเนี่ยมาดูกันว่ามันจะโหดขนาดไหนแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป หนึ่ง ล้าน sub ด้วยเนี่ยค่ะประมาณ เจ็ดหมื่น ก็จะ หนึ่ง ล้านแล้วเนี่ยแล้วก็ช่องเรามีโหลดสมาชิกเพียงยี่สิบ บาท สามสิบห้า บาท ห้าสิบ บาทเผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ฟรีไฟเราบอกว่าฮันแมนเกมอื่นอีกมากมายเนี่ยสามารถสมัครกันมาได้เลยเนี่ยมีชื่อเขียวก็สติกเกอร์ได้เท่ใช้นะครับส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกไม่ว่าจะเป็นวันพันแมนหรือ ROV หรือเกมต่างๆนะครับสามารถไปเติมได้ที่ ยี่สิบสี่ Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยว่าคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับเราก็ต้องมาดูตรงนี้อ่า ปึ๊บแล้วก็กดไปที่มิคาเอล่านะครับนี่ตอนนี้มันสี่ดาวเรียบร้อยนะเออแล้วกดเข้ามาปึ๊บอ่าตอนนี้พลังอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด เนี่ยเป็นสายปกป้องแล้วก็ภูมิคุ้มกันแล้วก็เป็นผู้พิทักษ์นั่นเองเนี่ยอ่ะเลเวลตอนนี้อยู่ที่เลเวลหกสิบเก้านะครับเลเวล skill อยู่ที่ หกสิบเจ็ด นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของ skill กันบ้างเนี่ยว่าเจ้าตัวเนี้ยมันทำอะไรได้นะอ่ะ Critical Slash เนี่ยก็คือโจมตีเป้าหมายเดี่ยวเนี่ยสร้างความเสียหายทางกายภาพ เก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ยแล้วก็รับความเสียหายจากการโจมตีเดี่ยวลดลงเนี่ยครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสอง turn เออเนี่ยตัวยืนมันก็ต้องแบบนี้นี่ครับมีลด damage เนี่ยก็ Black Bang นี่ครับก็คือสร้างเกราะป้องกันนี่ครับ สองร้อยสิบหกจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเนี่ยครับสอง turn เนี่ยแล้วก็มีสถานะเสียสละเนี่ยคือรับความเสียหายแทนพันธมิตรเนี่ยแทนเพื่อนที่อยู่ในแถวแนวนอนเหมือนกันเนี่ยได้รับความเสียหายลดลงด้วยเนี่ยเออโกงจัดเนี่ยตัวยืนที่จริงใจแล้วก็ skill ulti เนี่ยคือ Dark Wave เนี่ยเพิ่มป้องกันทางกายภาพเนี่ยสอง turn แล้วก็ดูดเลือดเนี่ยก็คือจะฟื้นฟูพลังชีวิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของความเสียหายที่ทำได้เป็นเวลาสอง turn เนี่ยแล้วก็ได้รับสถานะ Steel Body นี่ครับสอง turn นะ Steel Body ก็คือจะไม่ได้รับความเสียหายจาก debuff นะครับจนกว่าจะถูกโจมตีนั่นเองนะจ๊ะเออสอง turn เลยนะโกงจัดเนี่ยในส่วนของมิคาเอล่านะครับเดี๋ยวเราจะมา test กันเนี่ยว่ามันโหดขนาดไหนนะครับอ่ะ ปึ๊บกดไปที่ผจญภัยเนี่ยครับปึ๊บโอเค แล้วกดมาที่ความทรงจำอ่ะก่อนที่กิจกรรมคริสต์มาสจะหายไปนะครับเราก็จะมาหวดบอสคริสต์มาสกันนะครับฝันอันเลือนลางแห่งคริสต์มาสนะครับกดมาที่บอสเนี่ยห้าอันแบบเลเวลห้าไปเลยเอาแบบยากๆไปเลยนะครับแล้วกดเลือกทีมฟืบโอเคเดี๋ยวผมจะเอามายืนรับ damage นะเอามาเป็นแทนแทนตัวนี้ออกไปแล้วกันนะโอเคแล้วก็ เอาตัวไหนอ่ะเดี๋ยวผมจะไปยืนแนวหลังดีกว่าให้รับ damage แนวหลังดีกว่าเป็นตัว damage เนี่ยตัว damage ผมมีสองตัวใช่ป่ะเดี๋ยวผมจะเอามิคาเอล่ามารับ damage ดีกว่าปึ๊บเดี๋ยวผมขอเลื่อนไปหามิคาเอล่าสักครู่ สักครู่อยู่ไหนกันเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยมิคาเอล่ามิคาเอล่าตัวละครเยอะมันก็ทำให้คุณปวดหัวนะอ่ะปึ๊บ แต่ได้มันมันต้องเอาแบบไอ้นี่ว่ะทุกคนมันต้องเอาตัวแถวหน้าเหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นสายแท้งล้วนเลยแล้วกันถ้างั้น เอาเป็นแบบแท้งล้วนนะเราจะยืนหน้าแท้งล้วนนะครับ ว่าเราจะตายไหมเออถ้าเรามีตัวแท้งมาคอยรับ damage ปึ๊บอ่ะไม่ได้เดี๋ยวผมหาตัวแท้งอีกสักตัวหนึ่งก่อนแป๊บนึงนะ ตัวแท้งอีกหนึ่งตัวตัวแท้งอีกหนึ่งตัว ฟื้อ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  ไม่ได้เนี่ยมันต้องเดี๋ยวลองเอาตัวนี้ก่อน ปึ๊บไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ วายไม่ได้ เรามาแทนตรงไหนดีเนี่ยประเด็นเนี่ยโอ้โห ตำแหน่งหน้าก็เต็มหมดแล้วด้วยมันไม่มีตัวตำแหน่งหน้าแล้วว่ะทุกคน ไม่มี เดี๋ยวผมหาก่อน เฮ้ย อยากได้ตัวตำแหน่งหน้าไม่ได้แบบเห็นภาพชัดๆเนี่ยว่าเราจะตายหรือเปล่านี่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 ได้ละได้ละอ่ะ เดี๋ยวผมจะไปแบบนี้ ปึ๊บแล้วก็ ตัว buff สักหนึ่งตัว ปึ๊บโอเคอ่ะ เรามาลุ้นกันนะครับว่าสามตัวหน้าเนี่ยพอเรามีมิคาเอล่าแล้วเนี่ยเราจะตายไหมอ่ะเดี๋ยวผมยืนกลางเลยเริ่มต่อสู้ฟึบ ดูว่ามันจะรับ damage ให้เพื่อนดีขนาดไหนเออฟึบมาเปิดสนามนะครับจังหวะนี้ฟึบรอรอรอสักครู่รอรอมันเต็มสักครู่ฟึบ ไป เดี๋ยวผมจะ auto ออกนะทุกคนเออให้ buff ให้เต็มที่เลยหนูฟึบแล้วก็ auto ออกอ่ะตอนนี้ผมเอา auto ออกเรียบร้อยเนี่ยแล้วก็มิคาเอล่านะครับฟึบอ่ะ skill นะเพิ่มเกราะป้องกันหนึ่งทีเนี่ยแล้วผมก็จะ ปึ๊บอ่าเพิ่มอีเทอร์ก่อนนะครับแล้วผมก็จะ จะจะ buff อย่างเดียว จะ buff อย่างเดียวเออวันนี้เราจะเน้นไปทาง buff วันนี้เราจะเน้นไปทาง buff นะครับเน้น buff ซะส่วนใหญ่นะมาดูว่าเราจะตายหรือเปล่าปึ๊บอ่ะโดนน้ำแข็งกัดด้วยนะโดนมอนฟาดมานะครับแต่เหมือนกับว่า มันจะถึกขึ้นนะเออถึงไม่มีโล่แต่ผมก็รู้สึกว่าไม่ได้โดนแรงอะไรขนาดนั้นนะเอออ่ะ ปึ๊บอีกสักหนึ่งรอบโบะแล้วก็ได้เวลา ulti นะครับ ulti ดู ปึ๊บนี่ ulti งาเอาดาบปักนะครับเอาดาบปักก็ได้ Steel Body แล้วก็ดูดเลือดนะเห็นปะเพื่อเราได้ Steel Body เลยเห็นปะสามตัวนะครับถือว่าเหนียวจัดแล้วก็โจมตีธรรมดาไปหนึ่งทีฟึบโอเคแล้วก็มาลุลุนะครับ buff อีกหนึ่งทีฟึบอ่ะแล้วก็ buff ให้กับเพื่อนฟึบโหบอกเลยโคตรเหนียวอ่ะ <laughs> บอกเลยโคตรเหนียวอ่ะอ่ะให้ฝั่งตรงข้ามตีให้เต็มที่เลย โบมา มาฟึบ ฟึบโบนี่ไม่เข้าไง นี่เป็นไง ปุ๊บนี่ไงไม่เข้าครับไม่รู้สึกไม่รู้สึกใดๆทั้งสิ้นเลยไงเหนียวจัดเออ เหนียวจัดเออมาแล้วก็ buff ต่อปุ๊บผู้ไม่มีวันตายนะครับนี่เดี๋ยวเด้งเลือดโชว์ด้วยเป็นไงนี่เป็นไงเหมือนเลือดไม่ลดอ่ะเห็นไหมดูดิเลือดเต็มเปี่ยมเนี่ยครับเดี๋ยวอีกก้าซ้ำสักหนึ่งทีตั้มโอ้โหโคตรแรงอ่ะสามหมื่นแปด แรงจัดนะครับแรงจัดๆเลยนะ ดูดิ Steel Body คือเนี่ยเพิ่งหาย turn นี้เนี่ยเห็นปะ คือทำให้เพื่อนถึกขึ้นด้วยนะโคตรรับความเสียหายได้ดีจัดนะครับปึ๊บอ่ะตีธรรมดาไปโบโอเคแล้วก็ ปึ๊บ buff ไปหนึ่งทีฟึบแล้วก็ Steel Body ฟึบนี่ดาบปักพื้นไปไงแล้วก็ skill อีก้าไปหนึ่งที บุ้มบอกเลยหายตั้มโอ้โหแสน เป็นแสนเหรอบอสตัวเดียวอ่ะเออสับทีเดียวก็ตายละตั้มเรียบร้อยโคตรโหดโคตรแรงโคตรอันตรายไปไงคือฝั่งเรานี่รู้สึกเหมือนแบบว่าเลือดแทบไม่ลดเลยนะครับพอมีมิคาเอล่ามาช่วยยืนนะจริง คือเหนียวจัดเลยดูดิ เป็นไง คือถ้าเรามีตัว heal ด้วยตัวรับ damage ด้วยตัวเพิ่มโล่ด้วยตัวหูตัว damage แบบ ตัว damage ก็ไม่ตายนะตัวยืนเราก็ตายยากขึ้นนะครับแล้วก็แถมมีตัว heal นะมีตัวเพิ่มอีเทอร์แล้วก็ได้ skill อีกนะโคตรโกงนะครับสำหรับใครที่มีมิคาเอล่านะก็ควรปั้นนะครับแล้วก็มาเล่นได้นะเอาไปเล่นแบบว่าเอาไปทีมตีบอสอ่ะเออทีมตีบอสก็เอาตัวเนี้ยไปยืนนะครับแล้วก็ buff Steel Body ให้กับเพื่อนได้นะครับแล้วก็พวกผ่านด่านต่างๆเนี่ยซึ่งเราจำเป็นนะการที่เรามีตัวละครเยอะเนี่ยยังไงมันก็ได้เปรียบอยู่แล้วนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ได้ทำการสรุปให้ทุกคนได้รับชมแล้วนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบนะครับใครอยากให้ผมรีวิวตัวไหนหรือทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม